กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสมองสุบอน ตอนนี้ก็ได้มาแต่ไปจอบอาแหละพี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนแล้ว มาฮอดวางบ่ดนนี่แหละปะลุง บรรยากาศก็เป็นครึ้มๆเด้อปะลุงเด้อ คือฝนสิตกกับปานนั้นเนาะ หรือว่าครึ้มลมบ่ มาก็บ่มีไผเลย พ่อน้องแก้มบุ๋มสงสัยอยู่นาพู้นแหละ บ่ได้หายบ่เมื่อคืนนี้ ฮะ อาเท้า
แม่รัด
บ่ได้หายบ่
จักเลย จักเลยล่ะ บ่จัก
โอ้ เมื่อยยังซ้ำ
คนแห้งจะไป กัดมักๆ
กัดยังมามับ
จัก กัดยังไง เอาคนบ่เคยเว้านำไผอื่น ไผสิถามเจ้า
อ่ะ เอามา มา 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 ก็บ่กินลูก กินบ่
เมื่อแลงเรียกเที่ยงแล้ว ร้อยเที่ยงคืน ก่อนคืนแล้ว
12 โมง
เจ้าบ่กินเลย
12
หิว แล้วมาท้องห้องก็แกะก็แกะ
บ่มีไผได้กินข้าวดอกไปนะ
นี่ยายมันยังหมักอยู่ ยายจกเข้าปากนะ
ป้าแม่ละเมือนอนแล้วบ่
เขาจะบ่ได้นอน เขาบอกว่าแลง
สินอน สินอนอยู่ บ่นอนบ่ได้ มันเป็นวะวะ
ปานนั้นเพิ่นยังเอาเลือดออกให้อาเพิ่น พอดีเราเลยได้ปัวกันอยู่พุ่นอีกก็
ถ้ามันจำเป็นเลยบ่มีเลยก็บ่ได้เอาออกอะ เลือดคือกาเข้ากันอยู่บ่
จักแล้ว ยังบ่ได้ตรวจว่ะ ของอาเจี๊ยบน่ะกรุ๊ปบี ของเฮาน่ะจั่นจะกรุ๊ปหยัง กรุ๊ปโอบ่จัก ของผัวเรายังกรุ๊ปโอ กรุ๊ปโอน่ะมันไปกันบ่ได้ คือฝนสิตกเนาะ มืดมาแล้วพุ้น เขาว่าอยู่ไป
ก็โทรแล่นไปเอาบัตรเติมเงิน ไปไปไปแล่นไปเอาบัตรเติมเงิน มาโทร ผมว่าเงินบ่ได้นอน ข่อยก็ดี จะได้ยายนี่จะได้บอก
เอาว่าสิโทรหาทานนี่ๆ เฮาไปโทรเนาะ มันพอได้โทร
โทรมาก็บ่โทรมา แล่นไปเถอะ
ไม่ ให้ไปนำเกมไป
บ่ไปลูกบ่ไป มันสิไปนำงัวนำควาย บ่ไปนั่นก็อย่ามัน พ่อมันโทรมาอยู่หั่น
เข้าไป เข้าไปนำพวกนิดหน่อย
เออ พ่อมันสั่งมาบ่ไปหลิ้นน่ะ
โอ้ สเดมาสิครบค่ะ
พ่อมันสั่งมาบ่ไปดีมากกูสิตีค่ะ ปักกือนางแต้มมานอน บอกมา
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสมองสุบอน ตอนนี้ฮากลับมาฮอดพี่น้องเลย ไปหลังจากไปสวรรค์นำอาเนาะพี่น้องเนาะ พาไปนำเพิ่นนั่นแหละว่าซั่นซะ เฮาสิมาลุ้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมื่อวานนี้ให้แต่พวกคนเกี่ยวข้าวลุ้นเนาะมื้อนี้แม่น้องแก้มบุ๋มสิมาลุ้นว่ามีหยังแหน่พี่น้อง เพราะว่านี่หลังจากแล้วเนาะเสร็จสิ้นแล้วเพราะว่าวิ่งเลยพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้เบิ่งของตัวเองเพราะว่า อาเพิ่นมาเน่มาเน่าเพิ่นเป็นเมื่อยแห้งว่าซั่นซะจนได้ใส่ออกซี่พี่น้องเอ้ย จนว่าสิเอากันบ่รอดพุ่นแหละ ฮะมีหยังแหน่ คิดว่าซองหยังพี่น้องเอ้ยคิดว่าซองมีเงินเอ้ยเจ้าของเพิ่นก็สิหัวอยู่ดอกเนาะ มาหาตัวแม่น้องแก้มบุ๋มนี่เบิ่งถุงหยังกันแน่ ฮะ อะไรเนี่ย ฮะพี่น้อง นี่คืออิหยังเด้ ยกเบิ่งก่อนเด้อป้าลุง เบิ่งก่อนเด้อแม่นหยังน้อนี่น้อรอลุ้นเลยพี่น้องเอ้ย ของผู้ใหญ่ใจดีผากมาเมื่อวานนี่แหละป้าลุงเอ้ย เพิ่นผากมาให้แม่น้องแก้มบุ๋มแล้วก็ ฮะหยังอันนี้ มันส่งผู้ชายซะบ่นี่ เออ ผู้ชายได้นี่เด้อ ตายเด้ส่งผู้ชายก็สิเป็นห้องพ่อใหญ่จ่อยนะเด้อกันแนวนี้เด้อ นี่ แต่ว่าผู้หญิงก็นุ่งได้เด้อพี่น้องเอ้ย เฮาก็สินุ่งโลดอยู่ผู้ชายก็อยากเด้อมันยังใหม่เนี่ยนี่ ใหม่ๆเลยพวกป้ายก็มี โอ้ ส่งผู้หญิงผู้ชายบ่สนเลยเนาะนุ่งได้เบิดทุกคนนั่นแหละ น้องเอ้ย ป้า นี่เพิ่นว่าคือสิพอดีกับแม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นว่าเอาเบิ่งหัวไว้นี่ก็พอดีพี่น้องเอ้ย บ่ยากซบก็ได้ พอดีเลย กะสีมันก็งามได้สีนี่เฮาก็มักได้ สีกลมเนาะ เป็นสีกลมๆ นี่ มีหยังแหน่เนาะเบิ่งรุ่นก่อน โอ้มี ข้าวนอสุกก้อนปลาลุงที่ว่าต้มยำใส่นั่นใส่นี่เนาะปลาลุงเนาะที่ว่าอัน เฮาต้มเป็ดต้มไก่สมมุติว่าต้มหยังก็ดีเนาะปลาลุง ใส่ที่ละก้อน นี่คือสิกุ้มโดนเติบปลาลุง นี่เอื้อสนี่ว่าต้มเป็ดมื้อก่อนนะเพิ่นว่าใส่ขนอนี่แซ่บเพิ่นว่า แม่น้องแก้มบุ๋มสิลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ตั้งเท่าไรกราฟเด้อปะลุงเด้อ มีหยังแหน่เนาะโอ้คือได้หลายแท้เนาะนี่เนาะขนอน โอ้กินหลายเดือนเติบเด้อนี่ปะลุงจังสิเบิดเนาะ ขายอยู่บ้านเฮาก็แพงเด้อนี่เด้อ ก้อนหนึ่งบ่แม่นอันศพหนึ่งบ่แม่น10,000พู้นบ่ อันละ20 บาท ประมาณนั้นแหละ หาศพปะลุง นี่ นี่ แล้วก็มีหยังอีกบัดนี้ของแม่น้องแก้มบุ๋มนี่ แม่น้องแก้มบุ๋มยังบ่ได้เบิ่งเลยปะลุงเอ้ย แต่เมื่อวานนี่เนาะ มาแต่ก็เริ่มเปิดเสือนี่ น้ำปลาขวดใหญ่ แล้วก็น้ำมันพืชเนาะปะลุง เริ่มเทิมเลย คันแม่นซื้อบ้านเฮาก็ขวดหนึ่ง 25,000 ได้ส่ำนี้นะ อันนี้ก็ 30,000 ได้นี่ โอ้ ใส่กุ้มโดนเติบปะลุงเอ้ย ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใหญ่ใจดีกันเนาะ ฝากมาให้ลูกหลานตลอด บ่ได้เคยปะเคยถิ่ม อิหยังอันนี้ ถุงจักโลอันนี้ โลบ่ตก ป้า ปะลุง ดูดิ อุ้ย ถุงหนึ่ง 3 โล ปะลุงเอ้ย โอ้โห เทิงแป้งดอกแป้งนัว เทิงน้ำปองน้ำปลา อุ้ย เนาะ เพราะมีสบู่นำอีกเพิ่น เบิ่ง เฮาสิเบิ่ง เหลือที่ว่าอ้ายเขาเจ้าเมื่อวานนี่เนาะปะลุง ว่ามันยังหยังแหน่เนาะ สบู่นี่ โอ้ย ไว้ใช้เองเด้อ เพิ่นว่าราคาแพงเด้อ เพิ่นว่าสบู่นี่ เพิ่นว่า นี่ปะลุง นี่ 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 สบู่นี่แบบดีคันดีคายก้อนหนึ่งเพิ่นว่า บ่ได้ถืกนะแม่แก้มบุ๋ม เพิ่นว่า ก้อนหนึ่ง 65 บาท เพิ่นว่า 65 บาทก็ 30 กว่าพันบ้านเฮาเลยได้พี่น้อง เฮาบ่ได้ใช้ได้ขนาดระดับนั้นน่ะเนาะ ถือว่ามันแพงเกินเนาะพี่น้องเนาะ สบู่นี่ยังจักก้อนเนาะ สบู่นี่ โอ้ ยังหลายก้อนอยู่เด้อปะลุง เบิ่งสินับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ย นับก่อนปะลุง ยังอยู่ 14 ก้อน 13 ก้อนปะลุงเอ้ย ปลาตัวใส่กับกุ้มโดนเติบเด้อ ขนมเหลือยายให้คน ก็สิยังประมาณนี้เนาะ <laughs> ไปกินเองนี่แหละเนาะ เพราะว่าลูกก็เอาเมือแยกเมือไว้แล้ว เหลือห้าห่อ ดีใจแฮงหลาย แป้งนัวเฮาก็บ่ได้กินคนเดียวดอกปะลุงเอ้ย เพราะว่ามันถุงใหญ่เนาะ ถุงใหญ่แฮง นี่ก็สิปันเมือให้พ่อใหญ่จอยแน่ ปันเมือให้ครอบครัวแม่ใหญ่จื้นนั่นแหละ แม่น้องแก้มบุ๋มก็สิปันเคิ่งเลย หรือว่าแม่น้องแก้มบุ๋มมาน้อยกว่าก็ได้เนาะ เพราะว่าครอบครัวเพิ่นใหญ่กว่าครอบครัวเฮา เพราะว่าลูกเฮาก็เต็มอยู่พุ้นเบิดพี่น้องเอ้ย ถุง 3 โล ป้า คันสมมุติว่าซื้อเนาะ โลละ บ้านเฮานี่มันสิ คันแม่นเป็นขายเป็นถุงนี่โลหนึ่ง โลหนึ่ง 60 พัน ประมาณ 170,000-80,000 ถุงเดียวพี่น้องเอ้ย นี่นะ เป็นมูลค่าของเงินกีบเฮาเนาะ ประมาณ 170,000 ประมาณนั้นแหละป้าลุงเอ้ย แพง แพงแฮงป้าลุง เพราะว่าอิหยังก็ขึ้น ขึ้นเบิดทุกอย่าง แม้แต่น้ำมันพืช แม้แต่น้ำปอกน้ำปลาเนาะ ทางใดก็สิขึ้นคือกันนั่นแหละเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นั่นขึ้นเบิดอิหยังกับพี่น้องเอ้ย สบู่ก็ได้ปักเท่าใดก้อนเนาะ ตัวนี้สิไว้ใช้เลย สิลองแกะเบิ่งก่อนเด้อ หอม สีแหล่ๆ ป้าลุง เพิ่นว่าดีคันดีคาย ดีเป็นผื่นเป็นหยังเพิ่นว่า เฮาก็สิแพงไว้ใช้หั้นแหละเนาะ กุ้มเป็นปีพุ้นจ้ะ ใช้เอง บ่กุ้มปีสิไปใส่แม่แก้มบุ๋ม เพราะว่ามักหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สิลองไปใช้อันนี้ เพราะว่าสะบอกสบู่ พวกแป้งดอกนัวเฮาก็เก็บไว้ใช้หั้นแหละป้าลุง แบ่งให้แม่ใหญ่จืดแล้ว ของแม่ใหญ่จืดต่างหาก แล้วก็ของแม่น้องอเนยต่างหากเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มแบ่งให้แล้วเมื่อวานนี้ แล้วก็พวกมาติบข้าวเฮาก็ยายให้เบิดคู่คนเลยป้าลุงเอ้ย ได้เบิดผู้ละสองก้อนก็มีเมื่อวาน อุ้ย พากันแซวๆ ป้าลุงเอ้ย เป็นตาม่วนนำเขาเจ้าเมื่อวานนี้ หิวนอนกับปานนั้นน่ะ เป็นสโลงเสียงเหลงป้าลุง สโลงเสียงเหลงแฮง อันนี้สันคานอซุปก้อน เอาไว้ต้ม สมมุติว่าต้มยำ ต้มนั่นต้มนี่ป้าลุง นี่ ราคาก็บ่ได้ถูกเด้อ บ้านเฮาเนาะ ซื้อก็แพงได้ อันเด อันเด โอ้ย ใส่ทีละก้อนป้าลุง นี่ แม่น้องแก้มบุ๋มหากะสิลองนี่แหละเนาะ หากะสิได้กินนี่แหละ ใส่หยังแหน่ ใส่หยังแหน่ เฮาก็ยังบ่เคยซ้ำ ได้ยินแต่ว่าต้ม ต้มนั่นต้มนี่แล้วใส่บ่ ตาสิแซ่บอยู่แน่เบิ่ง หอม บ่ใส่กันดอกป้าลุงเอ้ย ขนมแม่น้องแก้มบุ๋มแม่นยังจักห่อวะ ยังเท่านี้แหละป้าลุง ยังเท่าสามห่อสี่ห่อนี่แหละเนาะ แป้งนัวกะถุงมาเริ่มเทิมป้าลุง บักใหญ่ เครื่องใช้ของสอย เพิ่นก็บ่เคยปะเคยถิ่มแม่น้องแก้มบุ๋มจักเทื่อ เพิ่นฝากให้ตลอดเลยป้าลุงเอ้ย บ่เคยว่าสิบ่ฝาก ฝากให้ตลอด ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาสงสารครอบครัวแม่จื้นเนาะ ให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อ หาเงินหาคำก็ให้เจริญรุ่งเรือง ให้อยู่ดีมีแฮงตลอดไป บ่ให้มีหยังมาใกล้มาทัด ให้มีแต่ความคุ้มครอง ความศีลความธรรมคุ้มครองเบิ่งแยงเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงหั้นแหละ แม่น้องแก้มบุ๋มก็เว้าลงหน้าลงหลังเด้อ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง ให้เจริญรุ่งเรืองเมือหน้าเด้อ สาธุ ให้อยู่ดีมีแฮง ขอบคุณหลายๆ เด้อ เฮาก็เว้ายังบ่เป็น ก็ลางเทื่อก็เอื้อยสนีจนเว้า แม่น้องแก้มบุ๋ม ลางเทื่อ เสียงหันใจน่ะคือหันใจแฮงแท้ ว่าซั่น เพิ่นเข้าไปเบิ่งคลิปเฮา ว่าสิตายเลยเนาะ สิตายเลยเนาะ เพิ่นว่า เสียงหันใจน่ะกว่าฮอดเฮาเว้า พี่น้องเอ้ย เฮาก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง สบายดี